มีอะไรบ้างครับเนี่ย
ตรงนี้ก็มีมีก๋วยเตี๋ยวกระปง
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวกำปง
ยอแล้วก็เมนูน้ำแล้วก็ขนมหวาน
อาเจอ อ่า อ่า
ไฮไลท์ส่วนใหญ่ก็คนจะ
เด็กเข้าไปครับ
แต่ไฮไลท์ก็คือนาซิบูดู
คนจะชอบในนี้มากค่ะชุดสี่สิบบาทคือกินอิ่ม
นาซิบูดู อ่าชุดสิบบาท นี่นะครับนาซิบูดู มาแล้วนะครับ
อ๋อค่ะ
นี่สี่สิบบาท นี่ปลาทอดบูดูบูดูนี่ไฮไลท์ ไฮไลท์ของร้านนะฮะ ข้าว นี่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  นี่ของหวานมาแล้วของหวาน นี่ ข้าวเหนียวมะม่วง นี่ Jadi apa ni?
สวนชมเขา
สวนชมเขา di ยะลา
เดี๋ยว
สเต็ง
อ่าสเต็งนอกหมู่แปดสเต็ง
อ๋อ Sini makan apa apa sini?
กับกับโอเกะ
Pau Bukit.
อืม
อ๋อแบบเปิดนานหรือยัง
เปิดเมื่อเดือนเดือนกุมภา
เมื่อ
เดือน
อ่า
ก่อนเอ่อก่อนเดือนบวชเดือนหนึ่งแต่ปกติก็ขายอยู่ข้างนอกอยู่แล้วร้านนี้
กุมภาอ๋อ จะอ๋อ ก็ ครับ อ๋อ
signature เป็นก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าพอเราเริ่มทำตัวนี้รู้สึกคนจะมาติด
อ่าอ่า อ่า เดี๋ยว
ติดติดข้าวซะมากกว่า โอ้กะชนิดา
กะชลิดาอ่าอาเบ
โย อเบสุรศักดิ์เป็น
อาเบสุรศักดิ์
ข้าราชการบำนาญเกษียณโย
อ๋อข้าราชการบำนาญอ๋อเลย อืมบรรยากาศไปเลย
เออเยอะเยอะ
ไปเลี้ยงปลาดิ
อ่าใช่
ปลาก็ปอนี่ปลาก็ปอ
มีปลาดุกปลาสวาย
อ่า อ่า
แล้วปลานิลปลา
ปลานิลปลาทับทิม
แต่
ทับทิมแดง
สารพัด
อ๋อปลาแนวคิดนี่แบบไม่มันเนาะนี่
เป็นโครงการเกษตรยั่งยืน
อ่า
มั่นคงมั่นคงยั่งยืนของกรมประมง
อ่า ผมประมง
อ่าแล้วก็มาขุดบ่อ
อืมกุดบ่อ
แล้วก็ให้ให้พันธุ์ปลาพร้อมทั้งอาหาร
อ่า อืมเนื้อที่เหาะแบนี่กี่ไร่
ก็เกือบประมาณสองไร่
สองไร่ก็มีเลี้ยงปลามีปลูกต้นไม้
ของ อ่าใช่มี
มีมีอะไรบ้างครับมีทุเรียน
มี ทุเรียนมี
เงาะ
เงาะโรงเรียนแล้วก็ฝรั่ง
ครับ ฝรั่ง
มีกล้วยมีสับปะรด
อ๋อ
แล้วก็มะม่วงหิมพานต์ที่ปลูกง่ายเนี่ยที่ขึ้น
อ๋อ อันนี้ก็ไว้กินยอด
ใช่เวลาแขกมาหยิบ
อ๋อ เลย
เด็ดได้เลย
เปิดกี่โมงครับ
ก็ สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ไปจนถึงสองทุ่ม
ถึง โอเคโอ้
หยุดทุกๆวันอังคาร
ทุกวันของหวานมีอะไรบ้างของหวาน
อ่าของหวานนี่ก็จะมีหลัก
มีมีกล้วย
ๆมีกล้วยบวชชี
ไม่ไม่
เอ่อ
เมนู
ตายตัวนะบางวันเออใช่บางวันก็มี
ไม่ตายตัว อืมเรา
คั่วลอกช่องแล้วก็วุ้นดำแล้ว
เลย เปลี่ยนแปลงเลย ไม่จะได้ไม่ซ้ำเลยอ่า
แต่ เยอะ
ใช่
ได้ไม่จำเจ
ใช
ข้าวเหนียวทุเรีย่นข้าวเหนียวมะม่วง
แต่ก็มีก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวกำปง
อ่านี่แหละ
อ่าก๋วยเตี๋ยวกำปงก็มีแล้วก็มีน้ำ
เครื่องดื่มเครื่องดื่มแบรนด์โมโมชา
อ่า อะไรนะ
แบรนด์จากไต้หวัน
อ๋อโมโมชา
ใช่เป็นแบรนด์ที่น้องชายเขาสั่งเป็นชายเลย
อันไหนครับโมโมชา
นี่นี่นี่โมโมชานี่ นี่นี่แบรนด์ต่างๆ
อ๋อนี่แหละฮะ
ใช่
อ๋อ
เป็น signature ของของร้านเลยก็คือเครื่องดื่มโมโมชา
อ๋อ ครับนี่นี่โมโมชา
ใช่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองอันนี้อันหนึ่ง
จากไต้หวันเลย
แบร์ฝากอะไรไหมครับเกี่ยวกับร้านแบร์
ก็ขอบคุณทุกๆท่านที่มาอุดหนุน
ครับ
สวนชมเขาครับ
ครับ
ครับก็โอกาสหน้าถ้ามีโอกาสก็แวะมาเยี่ยมอีกครับ ขอบคุณมากครับ